ล่าสุด น่าจับตาบทบาทของสามหนุ่มสามมุม ชัชชาติ ณัฐวุฒิ ธนาธร นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์มีภาพการลงไปอยู่กับมวลชน นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ตระเวนแจกข้าวของอาหารการกิน รวมแล้วถึง 15 รอบติดต่อกัน ส่วนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพิ่งจะระดมทุนช่วยประชาชน อย่าได้แปลกใจหากไม่ว่านายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ไม่ว่านายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ไม่ว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะถูกเหล่มองจากทำเนียบรัฐบาลจากพรรคพลังประชารัฐ เสียงค่อนขอด ประชดประเทียดดังกระหึ่ม เป้าหมายการเคลื่อนไหวเป็นงานการเมืองอย่างแน่นอนและเด่นชัด นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์อาจมีเป้าหมายอยู่ที่ตำแหน่งผู้ว่ากทม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออาจอยู่ที่ความเดือดร้อนเนื่องจากสถานการณ์โรคหิวของชาวบ้าน ส่วนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไม่เคยตกไปจากกระแส กระนั้นความหมายอย่างแท้จริงก็คือ การเข้าไปดำรงอยู่ในท่ามกลางความเป็นอยู่ของประชาชน ได้รับรู้ทุกข์สุข ความเดือดร้อน ความรื่นรมย์ของประชาชน การอยู่กับมวลชนเป็นงานของนักการเมืองมิใช่หรือ อะไรคือเป้าหมายอะไรคือความต้องการอย่างแท้จริงของนักการเมือง หากตอบตามความนิยมก็ต้องยอมรับว่า เป้าหมายของนักการเมืองคือประชาชน แต่ผลได้ที่มากกว่านั้นน่าจะเป็นในเรื่องข่าวสารและข้อมูล รอบแล้วรอบเล่าที่พบประชาชนย่อมอุดมไปด้วยเรื่องราว การจัดระดมทุนของคณะก้าวหน้าสามารถดึงคนให้ติดตามทางด้าน Facebook Live มากกว่า 13 ล้าน ย่อมเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน นี่คืออุปกรณ์ นี่คือข้อมูล นี่คือความจริง ปมสำคัญอันเป็นความต่อเนื่อง คือแนวโน้มของสถานการณ์ สถานการณ์หลังโควิด-19 คาดหมายได้เลยว่า ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจะเป็นปัญหาใหญ่ เป็นตัวจุดชนวนอย่างสำคัญในทางการเมือง ผลสะเทือนทางเศรษฐกิจจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองอย่างแน่นอน ปรากฏการณ์แจกเงินกรณีธนาธร เสี่ยโป้ และเก้ามหาเศรษฐี การช่วยเหลือกันยามยากของคนไทยด้วยกัน คงพบเห็นกันมาบ้างแล้วตั้งแต่การทำอาหารปรุงสด แจกจ่ายตามชุมชนต่างๆ และแจกข้าวปลาอาหารแห้ง เพื่อให้อยู่รอดระหว่างสัปดาห์ แต่ยังคงเหลือค่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ และค่าผ่อนจ่ายอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน ที่กลายเป็นปัญหาสังคมเกิดความเครียดรันทดในชีวิตจะอยู่ต่อไปอย่างไร การแจกเงินในช่วงที่ผ่านมาของโควิดระบาด มีข่าวคราวของคนใจบุญแจกตั้งแต่คนละ 100 บาท 200 บาท 300 บาท 500 บาท และ 1,000 บาท ได้ครั้งละ100คนและพันคนบ้างแล้วแต่จำนวนเงินจากกระเป๋าคนมีตังว่าจะมีงบกี่แสนหรือกี่ล้าน ทว่าปรากฏการณ์แจกเงิน 3,000 ของคณะก้าวหน้านำโดย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปิยบุตรแสงกนกกุลและพนิกาวานิชจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตออนไลน์ระดมทุนเมเดย์เมเดย์เราช่วยกัน เมื่อวันที่ 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมามียอดผู้ชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live กว่า 10 ล้านคน ยอดเงินบริจาค 7,282,897.34 บาท สามารถส่งต่อให้ผู้ขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกันคนละ 3,000 บาท เป็นจำนวน 2,427 คน ประเด็นที่ตามมาก็คือจากนายศรีสุวรรณจรรยา การที่ธนาธรแจกเงินหรือลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท ขออนุญาตตามพรบควบคุมการเรี่ยไร พ.ศ. 2487 แล้วหรือยัง ขณะที่ทิพานันศิริชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ก็กล่าวว่าเรื่องนี้ทำให้สังคมมองเห็นว่าสิ่งที่นายธนาธรทำเป็นสิ่งที่เคยวิจารณ์ผู้อื่นว่าทำไม่ดีมาก่อน แต่สุดท้ายนายธนาธรกลับลอกเลียนวิธีการและทำเอง โดยนายธนาธรยังเอาหน้า โดยไม่ลงทุนเพราะแจกเงินเฉพาะที่ตัวเองได้รับบริจาคมาเท่านั้นไม่ปรากฏยอดบริจาคจากนายธนาธรแม้แต่เพียงบาทเดียว นายธนาธรกำลังกลืนน้ำลายตัวเองจำสิ่งที่ตนเองวิจารณ์ไม่ได้เลย ทำทุกอย่างตามที่เคยได้วิจารณ์ผู้อื่นเอาไว้ ขณะที่คุณธนาธรได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาในหัวข้อ คำขอบคุณ และคำขอโทษจากใจธนาธร โดยระบุว่า ในตอนแรกเราตั้งใจจะจัดคอนเสิร์ตระดมทุนออนไลน์ครั้งนี้แบบเล็กๆ ในลักษณะที่เรียบง่าย อบอุ่นเป็นกันเอง ใครมีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย คนละไม้คนละมือช่วยกัน เพื่อแสดงให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตเช่นนี้เราประชาชนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยเหลือกันเท่าที่แต่ละคนจะทำได้ เราตระหนักดีว่าเราไม่ใช่ภาครัฐ ทรัพยากรเรามีจำกัด และพยายามสื่อสารตลอดเวลาถึงข้อจำกัดดังกล่าว แต่การสื่อสารที่ไม่รัดกุมของเราทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งเข้าใจว่าทุกคนจะได้เงิน และส่งข้อความมาหาเราจำนวนมาก ผมขอใช้โอกาสนี้ขอโทษทุกท่านจากใจจริง ว่าเราไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่น และพยายามอย่างมากในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ใครที่เข้าใจเช่นนั้นและได้อ่านข้อความนี้ ผมขอโทษท่านอีกครั้ง และขอให้เข้าใจในเจตนาดีของพวกเราด้วยครับ ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่เราไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาลได้ และรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตนเองที่ไม่มีอำนาจพอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนนั้น ดูเหมือนกระแสแจกเงินที่รับบริจาคของคุณธนาธร มหาเศรษฐี 5,000 ล้านยังถูกตีโต้อยู่เหมือนกัน โดยวันที่ 5 พฤษภาคมการที่เสี่ยโป้ อภิรักษ์ ชัดอานนท์ ควักเงินส่วนตัว 5 ล้านบาท ประกาศแจกเงิน 5,000 บาทจำนวน 10,000 ครอบครัว โดยจะช่วยวันละ 500 ครอบครัว โดยมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น คือจะแจกคนที่ไม่ได้รับเงินเราช่วยกัน 3,000 บาท จากกรณีที่คณะก้าวหน้าจัดกิจกรรมไลฟ์สด คอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน ระดมเงินบริจาคช่วยผู้เดือดร้อน ก่อนหน้านี้เสี่ยโป้อภิรักษ์เคยนำเงินพรรคพวกเพื่อนฝูงมาแจกที่วัดดอนเมือง จนเป็นข่าวใหญ่กันมาแล้ว ซึ่งถูกไถ่ถามว่าเงินมาจากไหน เสี่ยโป้ก็ชี้แจงมาตลอดแล้วเช่นกัน สำหรับการแจกเงินรายละ 100 200 300 500 และ 1,000 บาท ยังเป็นเรื่องเฉพาะหน้า ซึ่งการคิดวางแผนใช้เงินที่รองรับปัญหาและแก้ไขในระยะยาวนั้น เก้ามหาเศรษฐีก็ได้ตอบรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังนี้ 1 ธนินทร์ เจียรวนนท์ แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ดำเนินการแล้ว 700 ล้านบาท 2 ชูชาติ เพชรอำไพ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทมหาชนจำกัดเมืองไทยแคปิตอล อยู่ระหว่างการหารือภายในถึงมาตรการเพิ่มเติมที่จะช่วยเหลือประชาชนบริจาคแล้ว 110 ล้าน 3 คีรี กาญจนพาสน์ ประธานกรรมการบริษัท BTS Group Holding อยู่ระหว่างการรวบรวมรายละเอียดโครงการ บริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆ 60 ล้าน 4 เฉลิม อยู่วิทยา ครอบครัวอยู่วิทยาเครือกระทิงแดง เสนอแผนทุ่มงบ 300 ล้านบาท 5. ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ ผู้ก่อตั้งสายการบินบางกอกแอร์เวย์ให้ความช่วยเหลือแก่แพทยสภาและกระทรวงสาธารณสุขในวิกฤตโควิด-19 พร้อมช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ ตั้งงบ 100 ล้านบาท 6 อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ เสนอแนวความคิดแก้ปัญหาวิกฤตประเทศตั้งงบ 1,500 ล้านบาท ผ่าน 4 โครงการ สนับสนุนทางการแพทย์ พัฒนาสังคมเยาวชน และพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว 7. ประยุทธ์ มหากิจศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท PM Group จำกัด ตั้งงบ 150 ล้านบาท 8. เพชร โอสถานุเคราะห์ ประธานคณะกรรมการบริษัท โอสถสภา จำกัด มหาชน จัดสรรงบ 100 ล้านบาท 9. ฉัตรชัย แก้วบุตตา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มศรีสวัสดิ์ เสนอเข้าช่วยแก้หนี้นอกระบบ กล่าวคือไม่ว่าธนาธรแจกเงินหรือเสี่ยโป้แจกเงิน รวมถึง9มหาเศรษฐีและเศรษฐีคนอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามในการช่วยเหลือประชาชนทำให้สังคมเห็นว่าคนมีเงินไม่ได้ลืมเพื่อนร่วมชาติในยามยากลำบาก แม้ว่าเจตนาของแต่ละเศรษฐีจะมีเหตุผลด้านการค้าขายหรือการเมือง หรือไม่ก็ตามขึ้นอยู่ว่าแจกเป็นก็ได้ใจคน แจกไม่เป็นก็ได้เสียงบ่นมากกว่าเสียงชื่นชม ธนาธรแจกเงินเรี่ยไรถูกต้องหรือไม่ ศรีสุวรรณจี้ตรวจสอบ ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทคณะก้าวหน้า ตามที่ได้มีกลุ่มการเมืองนามคณะก้าวหน้านำโดยนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจได้จัดกิจกรรมไลฟ์สดคอนเสิร์ตระดมทุนเมเดย์เมเดย์เราช่วยกัน เมื่อวันที่ 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยอ้างว่าจะระดมทุนดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด-19 ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้คนจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล ทำนองธนาธรแจกเงินหรือลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนั้น ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่ากิจกรรมดังกล่าวแม้จะมีวัตถุประสงค์เป็นไปเพื่อสาธารณประโยชน์ แต่มิได้เป็นการดำเนินการโดยภาครัฐหรือทางราชการ กฎหมายจึงกำหนดให้ต้องขออนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่เสียก่อน ตามความในมาตรา 6 ประกอบมาตรา 8 แห่งพรบควบคุมการเรี่ยไร พ.ศ. 2487 ตามกฎกระทรวงแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่และกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการขออนุญาตจัดให้มีการเรี่ยไรและทำการเรี่ยไร พ.ศ. 2548 กำหนดให้อธิบดีกรมการปกครองเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 8 ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งต้องตรวจสอบต่อไปว่าผู้ขออนุญาตเคยต้องโทษเกี่ยวกับลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ โจรสลัด กรรโชกฉ้อโกง ยักยอกทรัพย์ รับของโจร หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายลักษณะอาญาหรือไม่ หากใครฝ่าฝืนย่อมมีความผิดตามมาตรา 17 ประกอบมาตรา 19 ได้ หรือหากผู้จัดกิจกรรมปิดบังอำพรางข้อเท็จจริง ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 ได้ ในกรณีของกิจกรรมของคณะก้าวหน้าจัดระดมทุนจนเกิด ธนาธรแจกเงิน หรือลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนั้น สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังอธิบดีกรมการปกครอง เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบต่อไปว่า 1. กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มีการดำเนินการขออนุญาตจากกรมการปกครอง ตามกฎกระทรวงแห่งพรบควบคุมการเรี่ยไร 2487 แล้วหรือไม่อย่างไร 2. กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มีการออกใบรับเงินให้กับผู้บริจาคทุกคนตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 13 หรือไม่ 3. กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มียอดรับเงินบริจาคตรงกับยอดการบริจาคโดยการนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ทั้งหมดแล้วหรือไม่อย่างไร